แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องฟังตั้งตารอ น้องอายเขานะคนละช้าเนื้อชากันตัวชาวบ้านว่า
เก๊กเก๊ นักร้องหนุ่มรูปงาม
แล้วมีมาลงมาลายท้องได้ไหม
เอ้ยไม่มีปัญหาตรงนั้นเราเป็นกันเอง
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสิจ้ะ
อ่าอ่าฟรีจะตายเอ้ยมาลายเตรียมไว้นะเว้ยวันนี้เจอแขกใจดีเว้ยพวกเราเว้ย
เดี๋ยวลูกติ๊บไม่อั้น
ให้ โอ้ยเดี๋ยวให้พบกับนักร้องหนุ่มรูปงามก่อน คนแรกพบกับเพชรแท้เพชรคลองตัน
ฮะ
นักร้องหนุ่ม
เอามันเอามาเอามา
เอานักร้องชายนักร้องชาย
ฟ้า หัวรอยคา ชะตาหรือ ดินนั้นถืออาภิสิทธิ์ ชีวิตข้า หากทำดีฟ้าดินต้องคุ้มครองเอ่ย
เป็นไงป๋า
ไปแล้ว
ไปแล้วดิ
พันหนึ่งนะ
เพลงจบแล้ว
เฮ้ย
ทำไม
มันต้องมี <laughs> หัวเราะอะไรตอนนี้ไม่เห็นมีเลย
โอ้โหป๋าอย่างนี้ไม่ไม่ไม่สะใจเหรอ
มันแป๊บเดียวนะพันหนึ่งแล้วนะ
โอ้ยเงินแค่พันหนึ่งขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกป๋าเดี๋ยวมันมาใหม่ แต่มีดีกว่านี้อีก
ฮะ
มีดีกว่านี้อีก
จริงป่ะ
ประเภทผิวเนื้อนมไข่
ลูกได้คำได้ฮะ
เอ้ยแล้วแต่ป๋าจะมีน้ำใจ
อ๋อมีไม่อัน้
เอ ย ชอบประเภท sexy dance ไหม
ฮะ
sexy dance
sexy dance
อ่ะฮะ
เป็นยังไงวะ
อ่ามีสาว
บ้านลุงไม่เคยเห็นไอ้ sexy dance อะไร
หมายสาวๆแต่งเนื้อแต่งตัวแบบ โชว์ส่วนโค้งส่วนเว้า
ป๊บ ป๊บป๊บเป็นแบม้
เอ ยตูดเป็นตูดนมเป็นนม ชอบไหมแบบนี้
ชอบดิ
พบกับ sexy dance
สวยอ่ะ
สวยมากเฮงเลยสวยคือภาษาเสนอ sexy dance
แน่หรือ พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี เลิกดีวันจันทร์ น้องรับวันตั้งตารอ อกสาวเออวันไหว วันใจ ใช้รูปหล่อ อายเพื่อนอาย
ไอ้เอาเอามาลัยมา
ตัวจะรอเธอเหมือนสายบัว
รอสักครู่
น้องอายเขานะ ก็เลยช้างนี่ทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวหัวใจของพี่นั้นนะ ถ้าขอ
มาลัยมาลัย
รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้าของอื่นนั่นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ลุงชอบ
น้องอายเขานะคนละช้าเนี่ยทากันตัวชาวบ้านว่า
เก๊กเก๊
จังไรจริงๆเลย
เฮียครับระวังตัวนิดนึงผักมาจะพลาดไปทำไมไม่คาดเอวแล้ว
ลุงชอบ อยากเต้นด้วย
เป็นแขกนั่งเฉยๆสิคะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะป๋าขาสำหรับรางวัลน้ำใจที่ป๋ามอบให้
มันเป็นธรรมดาป๋ารักใครชอบใครป๋าให้เลย
ใบเฟิร์นเนี่ยดีใจจริงๆเลยค่ะป๋าขาที่เจอป๋าที่เนี่ยกุ๊กเนี่ยคิดถึงคิดถึงวันไหนป๋าไม่มาเปิ้ลนี่นอนไม่หลับติ๋มนี่เป็นห่วงกังวลใจ
นี่อีเฮียวันนี้มึงจะเอากี่ชื่อ
วันนี้ป่ะป่ะ
เฮ้ยนี่มากับเราเหรอเนี่ย
มาด้วยกัน
เอ้า ใบกระท่อมไง
ใครนะ
ใบเฟิร์นใบกระท่อม
มึงกับใบหนาด
ทีมเดียวกันหนูทีมเดียวกันลูก
เฟิร์น
อะไรวะ
เราอยากได้แบบที่เฟิร์นได้อะ
อ๋อมาลายนี่เหรอ
เง
นี่ขอโทษเออพวกเราเนี่ยเป็นแดนเซอร์มึงเป็นนักร้องหรือเป็นไอ้พวกกูดี้กูดี้โชว์ฮะ มึ ง
sexy dance เว้ยแต่งตัวเซ็กซี่เว้ย
มึง เซ็กซี่ดูยังไงไว้หน้าซี่อีดอก
เฮ้ย
ทำไมวะ
เชียร์ป๋าหน่อยสิ
เอ้าป๋าก็แข่งกีฬาอะไรล่ะ
บ้าเชียร์มาอะไรให้กูอะ
อะไรนะ
เชียร์มาอะไรมาให้กูอะ
มึงก็ขอป๋าเองสิวะไอ้เหี้ย
ป๋า
ว่าไงอ่ะ
ขอมาอะไรบ้างสิ
ขอมาอะไรอ่ะ
ค่ะ
พอดีมันเหลือแต่ไอ้พวงหลีดได้ไหม
เก็บไว้แฝนหน้าบ้านมึงเถอะ
อุ้ย
ป๋านึกว่าส่งเคราะห์มันให้มันสักพวงหนึ่งเถอะ
ป๋าไม่อยู่พวงให้ใครไม่ได้ อยากจะให้หนูเฟิร์นคนเดียว
ทำไมอ่ะ
เออป๋านี่ขี้เล่น
อุ้ย
น่ารักจริงๆไอเด็กเหี้ย
เฮ้ย
โตแล้ว
ดีเด็กเชี่ย
นึกยังไงไปทำสัตว์สัตว์อนุรักษ์เขาไว้เนี่ยฮะ
อะไรสัตว์อนุรักษ์
อะไรเลี้ยงเลี้ยงผาไง
ทำไมวะ
เฮ้ย
อ๋อป๋าเออป๋านี่มือไวจริงๆเลยนะ
เอาป่าเช้าอ่ะ
เออลูกก็มีพ่อมีแม่นะครับป๋าค่ะ
ก็ป่าอยากเจ้า
ไม่สิครับป๋าอย่าทำอย่างนี้ เออป๋าอย่าจับเลยค่ะ
ให้ป่า
ไม่ต้องจับหรอก
ให้ป่าทำอะไรได้มั่ง
ก็ทำได้ทุกอย่างแหละค่ะป๋า
ให้ป๋าได้สัมผัสสักนิดได้ไหม
มือไม่รู้หรอกเอาวัตถุเลยดีกว่า
โอ้ย
ยังแน่นค่ะป๋า เพิ่งมาจากเชียงราย
แข็ง แข็งเป็นไต
ไม่สะทกสะท้านค่ะ
โอ้โห
ของหนูล่ะ
วัตถุสิคะเอาวัตถุสัมผัสสิคะ
ให้ได้อ่ะ
ได้
นี่นมหรือไฟเลี้ยวมึงวะเนี่ยฮะ ไอ้ที่มันแหงนขึ้นเลยนะน่ะ
หัวนมบอด
โอ้
อุ้ย เป็นไงคะแข็งไหมคะ เนี่ย จุกจุก
คุณภาพครับ
โอ้โหอีนี่
ไอ้ยาอันนี้ของจริงค่ะถ้าโดนไปเคล็ดเลย จะบ้าไอ้ฝาสลามกสกปรกพิลึกไอ้ตุดบึกเมามวนหัวสูง
สวยกันทั้งหมดเลยแต่วันนี้ป๋าไม่มีอะไรให้เธอแล้ว
แล้วทำไมป่าไม่ให้หนูอ่ะ
ก็ป๋าไม่ม
แล้วนี่ไงให้ขี้เหร่สองคนคนสวยไม่ให้ฮะ
ี
อุ้ยนี่มึงว่าใครขี้เหร่เนี่ยฮะมึงว่าใครขี้เหร่ฮะ
ฮะ ว่ามึงขี้เหร่ว่าไอ้คนข้างหลังขี้เปียก
อุ้ย
อ๋อโดนฝน
วาจาก้าวร้าวนี่กูเพื่อนเพื่อนมึงนะกูเพื่อนมึงนะ
เพื่อนแล้วทำไมไม่เชียร์อะไรให้กูล่ะ
อืมเยี่ยนี่พูดมากเดี๋ยวมาเตะปากแตก
อ๋อกูไม่มีมือไม่มีตีนหรือไงฮะอีดอก
อุ้ย
ใช่มันชื่ออะไรอ่ะ
ใบเฟิร์นจัดการสิใบเฟิร์น
อ๋อ
ไฟไหม
ไฟไหม้
เอาดิเก็บของ
จะกรีดอะไรขนาดนั้นล่ะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วนี่เพื่อนกูมึงจะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
คุยใกล้ๆสิคะ คุยใกล้ๆมัน
นั่งนั่งนั่งก็ใช้ได้นะ โอ้ยตายแล้วโอ้ยอีตุ่มบอกจะเขาจะโถก็ไอ้สัตว์
เนี่ยที่ใบเฟิร์นด่าๆมึงเก็บไปคิดเป็นการบ้าน
กูไม่เอาไปทำให้เป็น my friend กูหรอก
อย่านะเว้ยอย่ายุ่งกับพวกกูนะ
my friend
ไมเกรน
เว้ยพวกกูแดนเซอร์มึงแค่นักร้อง
แดนเซอร์แล้วมึงไม่เชียร์เราอยู่ทีมเดียวกันนะกูเป็นนักร้อง
กูแดนเซอร์ Twilight นะเว้ย
แล้วมึงได้มาอะไรเนี่ยมึงเป็นแค่แดนเซอร์คอยเต้นประกอบกูกูเป็นนักร้องกูไม่ได้มาอะไรกูอายไหม ฮะ
ได้มาลายอายไหมมึงใส่ชุดเนี้ยหน้าอายกว่าอีกเหี้ย
น่าอายตรงไหนเด่นสง่า
เด่นสง่าสิตุงเลย
หน้า หน้าจุมพิษออก
อืมบอกมานะชาวโลกใช้ปุ๋ยอะไรอะถึงไข่ถึงใหญ่ขนาดเนี้ย
ผู้หญิงบ้านพ่อมีไข่เหรอ
ข้าวถึงงามขนาดนี้
เฮียไม่คล้องให้หนูบ้างอ่ะ
เพราะเฮียคนเดียว
ก็บอกแล้วว่าป๋าไม่มี
อย่ารบกวนป่ากูสิวะฮะ
แม่งฝนตกไม่ทั่วฟ้าชาวประชาถึงไม่เป็นสุข
อย่าบ่นสิเว้ยอย่าบ่นสิเว้ยใคร
แดนเซอร์คล้องนักร้องไม่คล้องงี่เง่าเดี๋ยวเตะมากเลย
อ่า
เฮ้ยมึงผู้หญิง
ลืมตัว
เพราะเพราะป๋าคนเดียวพวกเราซอเลาะกันนะ
อืมสอเลาะ
ไม่มีน้ำใจเลยเป็นเพื่อนกันแทนที่จะเชียร์กันไม่เคยไม่เคยเลย
ป๋ากูนะเว้ย
เฮ้ยมาทะ
กูรู้นะว่ามึงเคยเผากู
เผามึงเรื่องอะไรมึงยังไม่ตายกูเผาเรื่องอะไร
นะ เอ้าพอมึงไปนั่งกับแขกมึงก็บอกว่ากูมีผัวมีลูกแล้ว
อ้าวแล้วแขกก็เชื่อป่ะ
เอ้าเขาไม่เชื่อมึงไปพูดทำไมล่ะ
อ้าวกูพูดแต่เขาไม่เชื่อนี่
ปากมึงไม่ดีอะหลายวันแล้ว
ทำไม
หลายวันแล้วนี่นมตกแล้วอีเหี้ยนมตกแล้ว
อ้าวตกมันดวงกูอะมาอะไรไม่ได้
ชีวิตมึงอะถึงไม่เจริญไงเผาเพื่อนฝูงคนเราอยู่ด้วยกันต้องเชียร์กันสิเว้ย
ป๋าใจเย็น
มึงยังไม่เชียร์ให้กูเลยเรื่องอะไรกูเชียร์ให้มึง
มึงจะหยุดพูดไหมเนี่ยฮะ
สวยตายดิควายไปเอาลูกออกมึงอะ
อุ้ยด่ากูเอาลูกออก
ใช่
แล้วท้องกูลายหรือเปล่าแล้วท้องกูลายหรือเปล่า
จะไม่ลายได้ไงมึงเอากวนอิมโปไว้
อุ้ยสัตว์นี่แม่งรู้ยันไส้พุงสัตว์นี่ปากดีนะเดี๋ยวโดนนะมึงอะจะหยุดมึงจะหยุดไหม
ใคร ทำไม
มึงจะหยุดไหม
หยุดทำไมไม่ใช่ไฟแดง
ปากดีนี่สัตว์ปากดีนะ
อะไรอะไรทำไมทำไม
ปากดีเหรอ
ทำไม ฮะทำไม
ปากดีเหรอ
อะไร
มึงปากดีเหรอ
เอ้ยอะไรอ่ะ อะไร อะไร อะไรเนี่ย อะไร
เออพอแล้วพอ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 นี่มานี่สิหนูมานี่สิทองหยิบ
ทอง
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้นะฮะ
ทองหยิบพ่องชื่อลิลลี่
ลิลลี่หน้าอย่างกับหมี ทะเลาะกันทำไมอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันด้วย
ไม่เชียร์อะไรไม่รักหนูเลย
แล้วหนูไปเถียงเขาทำไมเล่า
ไม่ได้เป็นใบ้นี่สัตว์
ยังจะปากดีอีก
ทำไม
เถียงเขาก็ตีตีตี เออ เจ็บไหมเล่า
เจ็บ
นี่ป๋ามายุ่งอะไรเนี่ยนะนั่งลงนั่งลงนั่งลง เด็กในร้านมาทะเลาะกันผมเคลียร์เองไม่ต้องมาเสือก เราเป็นเพื่อนกันต้องรักกันไว้มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันข้างล่างนู่นไม่ใช่มาทะเลาะกันต่อหน้าแขก เขาตีเอาตีเอาเป็นไงล่ะไหนดูหัวดิ แตกไหมเนี่ย
บวม
เออ ป่าที่พูดไม่รู้เรื่องบอกไม่ต้องยุ่ง
ก็มัน
เอออยู่เฉยเฉยมันเกี่ยวไม่เอาไม่อยากทะเลาะกัน
จบเลยนะเว้ยจบเลยนะเว้ย
นิสัยไม่ดี กูไม่จบง่ายๆหรอกกูเจ็บแล้วกูไม่ยอมบอกให้
โอ้ยสัตว์ไอ้แม่งเลือดสาด
เลือดสัตว์เอาดิ
มึงจะลองกู
มึงจะอยู่เอาไว้แต่แม่เหรอฮะทำไมโอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เกิดไง ฮะฮะจะลองไหมเล่าลองไหมเล่าลองไหมเล่าเมื่อขวางเกะกะมือ เดินแม่งให้ทั่วเลย
มึงก็เงียบซะสิ มึงจะร้องทำไมมึงไปทะเลาะกับเขาทำไม มึงเงียบสักคนมันก็ไม่มีเรื่อง มึงไปว่าเขาเขาตีมึงอะเจ็บไหมล่ะ เจ็บใช่ไหม มึงเงียบซะมันก็ไม่เป็นไรดีนะเขาตีมึงถ้าตีกูแม่งสวนไปแล้ว
เอาแต่เฮียเอา
มึงมาสิ
เฮ้ย ร้านมึงแบบนี้ทุกวันหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
อย่านะเว้ยให้จบนะเว้ย
น้องฝากลงมา
ไม่สนใจหรอกไม่สนใจหรอกเฮีย
ไม่เอาไม่เอา
เล่นกับใครไม่เล่นไอ้สัตว์เล่นกับกู อย่าลองของ
นี่
แน่จริงต่อยพ่อกูอ่ะ
โอ้นี่มึงด่าพ่อกูเหรอ
เออปะ
นี่มึงด่าพ่อกูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
กางเกง
เอาสักแขกลนลานไปหมดแล้ว ไม่เอานะเราอยู่ด้วยกันอย่าทะเลาะกันเราเป็นนักร้องร้านเดียวกันไม่เอา
ขออย่า
ขออะไร
ขออย่ามีเรื่องกันเลย นะ
ผมมึงคนเดียวอ่ะกูแตกแยกกับเพื่อนกูเนี่ย
ให้เขา
ทำไมมีมึงสักคนกูจะมีเรื่องกันไหมเนี่ย ฮะสัตว์ที่ตบแม่งหัวทิ่ม
โหหญิงเหล็ก
ร้านอื่นมีก็ไม่กิน เดี๋ยวกูเจออย่าให้กูเห็นหน้าอีกนะ
เอาป๋าผิดเหรอ
สัตว์เอ้ยสอยมากเลย
นี่หนูเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงที่อะไรดูที่เนี่ย
ตอนนี้มึงเป็นผู้หญิง
มันก็ดูไอ้นั่นสิ
โอ้โห
เขาเชื่อไหมน่ะ
ทำไม
ฮะ ทำไม ไปเลยไปเลยไปเลยอะไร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 เอาเหรอเอาเหรอ
Yes.
เดี๋ยวตบแม่ง
เออเออมึงมึงเก่งมึงอย่าถอยสิ มึงถอยกูก็โดนน่ะ
เดี๋ยวแม่งเลือดเดี๋ยวแม่งเลือด
เพราะมึงคนเดียวเพราะมึงคนเดียวอ่ะกูเลยไม่ได้อะไรเลยแล้วมีเรื่องมันมีปัญหากับเพื่อนด้วยต้องแตกคอกันฮะเร็วจริงสัตว์เร็วจริงเลยของกูคนเดียวก็หมดเรื่องแล้ว เดี๋ยวกูมาอีกรอบอย่าให้เจอนะสัตว์ฆ่าแม่งเลย ไปอีแบงกระท่อม
ไปก่อนแล้วแต่มันก็ชาแล้วชาแล้วแค่ขอบหกมึงหน่อย
ท่านอยากจะได้ความฮาและสนุกสนาน ท่านก็ต้องติดตามที่ช่อง Right Comedy นะ แล้วจะเจอมาเจอกับพวกเรา เราจะมีแก๊กใหม่ๆ สนุกสนุกให้พวกเราได้ชมกัน ถ้าหากว่าท่านชอบแล้วฝากนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะติดตามก็ไลค์ด้วยแชร์ด้วยนะลูกนะ